นี่คือแท็บเล็ตสุดแรงแห่งปีอีกหนึ่งตัวครับ กับ Snapdragon แปดหกห้า Plus บน SAMSUNG Galaxy Tab S เจ็ด ครับ เข้ามาพร้อมกับหน้าจอใหญ่ สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ที่มี refresh rate ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์มาพร้อมกับ S Pen นะครับ ที่สามารถเขียนได้ลื่นไหลและเต็มมือดีมากๆฮะ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ 3PAT Review ของพัดนะฮะ ขออนุญาตถอดแว่นดีกว่านะครับ จะได้ดูง่ายๆนิดหนึ่งนะฮะ แน่นอนครับ ในมือผมนี้นะครับ คือ SAMSUNG Galaxy Tab S เจ็ด เฉยๆ ไม่พัดครับ เข้ามาพร้อมกับหน้าจอใหญ่ระดับ สิบเอ็ด นิ้วนะฮะ โดยที่หน้าจอนี้เป็นแบบ ที เอฟ ที แอล ซี ดี นะครับ ไม่ใช่ AMOLED Super AMOLED แต่อย่างใดครับ ต้องบอกว่าใครที่เคยชินหรือว่าคิดว่าหน้าจอแบบนี้เนี่ย สีสันจะไม่สดนะ ต้องคิดใหม่ครับ ดูสิ นี่เราไม่ได้เร่งสีอะไรเลยนะครับ หน้าจอจริงๆเขาเป็นแบบนี้เลย นี่คือหน้าจอ แอล ซี ดี นะครับ หรือ ไอ พี เอส เนี่ยแหละ ที่มันสดมากๆตัวหนึ่งเลย ผมว่านี่คือสดที่สุดแล้วตั้งแต่ผมเคยเกิดมาและเห็นมาเลยนะ ดังนั้นนะครับ แม้ตัวนี้จะไม่ใช่หน้าจอที่เป็นตัวของ AMOLED เนี่ย แต่ต้องบอกเลยว่าสีสันสดดีมากๆครับ refresh rate ของหน้าจอที่ระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ก็คงจะเคยชินแล้วทุกคนว่าตัวท็อปๆแบบนี้มันลื่นไหลนะครับรอบตัวเครื่องนะครับ ฝาหลังนะครับจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ เคสนะครับ เฟรมด้านข้างเป็นอลูมิเนียม และก็จะมีที่เก็บ S Pen นะครับ ที่เป็นแม่เหล็กตรงนี้ S Pen ครั้งนี้แน่นอนครับว่ามีขนาดใหญ่นะครับ จับถนัดมือ เหมือนเหมือนเช่นเคยครับ ด้วยความเป็นแท็บเล็ตของเขานะฮะ ปึ้ง เรียบร้อย กล้องหลังให้มา สอง ตัวนะครับ ก็ถือว่าครั้งนี้เนี่ยมีเลนส์ที่เป็น Ultra Wide Angle มาให้ด้วย และก็จะมีการ Sound by นะครับ เอ เค จี ลำโพง สี่ ตัวนะครับ ทุกมุมของตัวเครื่องเลย และก็สามารถใช้งาน Dolby Atmos ได้ด้วยนะครับหน้าจอ สิบเอ็ด นิ้ว ดับเบิลยู คิว เอ็กซ์ จี เอ แต่ด้วยความที่เขาเป็นหน้าจอแบบ แอล ซี ดี ไม่ใช่ AMOLED นี่แหละ ทำให้เราไม่สามารถใช้การสแกนนิ้วบนหน้าจอได้ ครั้งนี้นะครับ SAMSUNG ก็ใช้นวัตกรรมที่ Apple บอกว่านี่คือสุดยอดแห่งนวัตกรรม สุดยอดแห่งวิศวกรรมเลย นั่นคือการสแกนนิ้วที่ปุ่ม power <laughs> ตัวนี้ก็ทำได้นะครับ ดูนะ หนึ่ง สอง สาม แชะ ตรงนี้นะครับ ปุ่ม power จะสามารถสแกนนิ้วได้ด้วย แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะอยู่ลึกไปเหมือนกันนะ เนี่ยเวลานิ้วเอื้อมมาไม่ค่อยถึงนะฮะ ไม่รู้ว่านิ้วผมสั้นเองหรือเปล่านะ นิ้วกลางก็ยังไม่ถึงอยู่ดีนะครับ ดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องเอื้อมๆกันนิดนึงครับ จุดเด่นอีกจุดหนึ่งของเครื่องนี้นะครับ คือเขามาพร้อมกับตัวเครื่องที่บางเพียงแค่ หกจุดสาม มิลลิเมตรเท่านั้น ถ้าคุณสังเกตกันดีๆนะครับ มันจะบางมากๆเลย โมดูลกล้องโอเคแหละ อาจจะมีการนูนออกบ้างนะครับ แต่ว่าสวยบางและก็เฉี่ยวนะครับ ไม่มีความโค้งของตัวเครื่องแต่อย่างใดเลย เป็นแบบเหลี่ยมๆมาเลยนะครับ โดยที่น้ำหนักตัวเครื่องนะครับจะอยู่ที่ ห้าร้อย กรัมโดยประมาณนะ มีให้เลือก สอง รุ่นครับ คือรุ่น แอล ที อี หรือรุ่น Wi-Fi ธรรมดานะครับ เพิ่ม Micro เอส ดี card ได้สูงสุดนะครับ หนึ่ง เทราไบต์ และจะมีตัวของ RAM นะครับมาให้ที่ หก กิก และ ROM นะครับ ยู เอฟ เอส สามจุดศูนย์ มาให้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นั่นเอง คำถามคือ พี่ครับ ด้วยความที่เขาเป็นตัวของ Snapdragon แปดหกห้า Plus นะครับ ซี พี ยู Clock Speed สูงสุดที่ สามจุดศูนย์เก้า กิกะเฮิรตซ์ เลย มันแรงไหม ไปดูกันฮะ ต่อไปมาดูเรื่องการเล่นเกมกันนะฮะว่า Snapdragon แปดหกห้า Plus เนี่ยเล่นเกมได้ดีแค่ไหนนะครับ ขอลองกับ Lineage สอง แล้วกันนะครับ เพราะเอฟเฟกต์น่าจะกระจาย ถ้า Lineage สอง ลื่นเนี่ยเกมอื่นก็น่าจะลื่น จากที่ดูตรงนี้นะครับอ่าเปิดเกมมานี่ถือว่าลื่นเลยนะ อาจจะไม่ได้ปลื้ดนะ อาจจะหนืดหนืดนิดๆนะครับ แต่ก็ยังถือว่าลื่นนะ นะครับ ไม่มีกระตุก เนี่ย ต่อไปลำโพง Quad Speaker สี่ ตัว Sound by เอ เค จี นะครับ ซึ่งคุณสามารถที่จะเปิดใช้งาน Dolby Atmos นะครับ ได้ทั้งจากที่เราไม่ใส่หูฟังเลยนะครับ ไปดูกันครับ เป็นอย่างไร
ได้เห็น ยิ้มให้คนทั้งโลก
อืม
ร้องไห้กับตัวเอง Goes.
ลำโพงดังนะครับ เบสค่อนข้างที่จะแน่นแบบแน่นมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับ แต่ถามว่า dynamic ของเสียง ภาพรวมของเสียงในย่านต่างๆเนี่ย เมื่อเทียบกับฝั่ง Apple แล้วเป็นอย่างไร ผมยังว่า Apple เนี่ยให้เสียงภาพรวมที่ค่อนข้างกลมกล่อมกว่านะ อันนี้เนี่ยลองฟังจริงเองก็ได้นะครับ จะได้รู้ว่าชอบหรือไม่ชอบอย่างไร สำหรับช่วงนี้นะครับ ใครที่ซื้อ SAMSUNG Galaxy Tab S เจ็ด Series นะครับ จะได้ฟรี YouTube Premium นานถึง สี่ เดือนอีกด้วยนะครับ ตัวแรกก็คือตัวของ Geekbench ไฟว์ ฮะ ผลสกอร์ที่ออกมาได้เนี่ยสูงสุดนะครับ Multi Core อยู่ที่ประมาณ สามพันหกสิบแปด นะฮะ แล้วก็ตัวของ Antutu Benchmark นะครับ ห้าแสนแปดหมื่นสี่พันสองร้อยแปด คะแนนครับ ถามว่าสูงไหม ผมว่ามันก็ตามสไตล์ของ Snapdragon แปดหกห้า แต่ว่า แปดหกห้า Plus เนี่ยบางครั้งเราอาจจะเห็นทะลุ หกแสน ไปแล้วนะฮะ นี่คือแท็บเล็ตที่มีความแรงมากๆตัวหนึ่งครับ Snapdragon แปดหกห้า ใส่มาไม่ใช่ Exynos ดังนั้นเนี่ยคุณจะใช้งานเร็วๆได้เลย คำถามสำคัญแหละด้วยตัวเครื่องที่บางแบบนี้ แล้วความร้อนมันจะเป็นอย่างไรล่ะ <laughs> ผมบอกได้เลยนะครับว่าจากการทดสอบ Antutu Benchmark แม้เราเพิ่งเปิดเครื่องมาใหม่ๆนะฮะ ทดสอบไปเพียงแค่ราว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเนี่ย ความร้อนวิ่งเข้าไปแตะเกือบเกือบ สี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับ ในจุดบางจุดที่ร้อนที่สุดนะครับ คือจุดที่อยู่ของชิปเซ็ตนั่นเอง ดังนั้นใครที่คิดว่า ซี พี ยู แรงแบบนี้เอาไปเล่นเกมได้ไหม เล่นได้ แต่ความร้อนที่ออกมาเนี่ยลวกคุณมือพองแน่ๆครับถ้าคุณเล่นอย่างต่อเนื่อง แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการใช้งานแรงๆจริงๆนะฮะแนะนำว่าเป็นรุ่นอื่น หรือว่าต้องใส่เคสนะครับ ซึ่ง SAMSUNG จะมีเคสนะครับที่เป็นเหมือน Book Cover ตรงนี้ถือว่าสะดวกดีนะ คือมันสามารถที่จะใช้งานในการเก็บ S Pen ด้านหลังนะครับ แล้วก็ปกปิดได้เลยนะครับ ไม่ทำ S Pen ร่วงง่ายนะครับ แล้วก็จะมีตัวคีย์บอร์ดนะครับที่มีตัวของ Touchpad ในตัว สามารถใช้งานเป็นเหมือนกับคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งนะครับ เป็นเหมือนกับแล็ปท็อปเครื่องหนึ่งได้ดีเลย นอกจากนี้แล้วนะครับเขายังรองรับที่เป็นเหมือน Desktop Mode ด้วยนะครับ เพียงแค่คุณเชื่อมต่อนะครับตัวของ ยู เอส บี C นะครับ to เอช ดี เอ็ม ไอ เข้าไป ผมเสียบปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นหน้าจอแบบนี้เลยนะ เห็นปะเป็นเหมือนกับคอมพิวเตอร์เครื่องย่อมๆเครื่องเลยนะครับ อันนี้เราให้ดูแบบเรียลไทม์เลย ซึ่งผมสามารถควบคุมได้นะครับจากการเลื่อนบนหน้าจอนี้เลยนะ ก็สามารถควบคุม cursor นะครับ หรือว่าเปิดใช้งานคีย์บอร์ดต่างๆได้เลย สะดวกมากๆนะ หรือจะเป็นการใช้งาน สอง หน้าจอนะครับ คือแบ่งกันไปเลย หน้าจอหนึ่งนะครับ เป็นหน้าจอสำหรับการเชื่อมต่อมอนิเตอร์ออกไปเป็นแบบ Desktop Mode นะครับ อีกหน้าจอหนึ่งก็เป็น Tablet Mode เห็นปะแบบนี้ ผมก็ยังสามารถใช้งานแยกกันได้ ด้วยความแรงของเขานะครับ ด้วยแรมที่มีมาเยอะนะครับทำให้ผมสามารถใช้งานแบบนี้ได้นั่นเอง ก็ถือว่าเจ๋งดีนะฮะ ทีนี้มาเรื่องสำคัญครับก็คือเรื่องของ S Pen เขานะครับว่า S Pen เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับและดีแค่ไหน ผมต้องบอกแบบนี้ก่อน ด้วยความที่ SAMSUNG Galaxy Tab S เจ็ด Series เนี่ยออกมา สอง รุ่นนะครับ คือ เจ็ด เฉยๆ กับ เจ็ด Plus เจ็ด เฉยๆ เนี่ยโดนลดสเปคไปเยอะพอสมควรครับ แม้จะรู้สึกว่าเขาเป็นแท็บเล็ตระดับท็อปๆเรือธง แต่ หนึ่ง หน้าจอที่ให้มาไม่ใช่ AMOLED ครับ เป็นแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ที เอฟ ที ธรรมดานะครับ เนี่ย สดไหม สด แต่ก็รู้สึกไม่สุดอยู่ดี finger scan ถูกย้ายไปด้านข้าง แล้วก็ในส่วนของการใช้งานอื่นๆ อย่างเช่นตัวของ S Pen เนี่ย S Pen แน่นอนครับว่าเขียนลื่นเขียนดีนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย มันก็ยังเป็น ยี่สิบหก millisec อยู่ มันไม่ได้เป็นเก้าเอ่อเก้า millisec latency ต่ำนะครับ เหมือนกับตัวของ Note ยี่สิบ Plus นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าใครอยากได้เป็น เก้า millisec กับหน้าจอ AMOLED คุณต้องไปตัวของ Tab เอส เจ็ด Plus เท่านั้น ซึ่งก็ต้องบวกเงินเพิ่มอีกครับ แล้วก็การใช้งานในส่วนการจดต่างๆ เนี่ยเขาก็จะใช้งานตัว Audio Bookmark ได้นะครับ เหมือนกับ Note ยี่สิบ Series เลย ทีนี้คำถามก็คือว่า เฮ้ย แบบนี้เนี่ย ใครจะเป็นลูกค้าของ Tab เอส เจ็ด บ้าง ผมต้องบอกแบบนี้สำหรับลูกค้าที่ใช้ SAMSUNG อยู่แล้วอะครับ คนที่ใช้ Note อยู่แล้วเนี่ย คุณสามารถที่จะ sync ตัวของ Note ที่คุณจดอยู่ในตัวของ Tab เอ่อ Note Series นะครับ มาอยู่บนแท็บได้เลย ดังนั้นเนี่ยการทำงานต่างๆ มันก็จะต่อเนื่องมากขึ้นครับ จดในจอเล็กมานะครับ เปิด Audio Bookmark มาในหน้าจอใหญ่แบบนี้จดต่อได้เลย ซึ่งผมว่ามันสะดวกดีนะ แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าถามกันตรงๆแล้วว่า ในตลาดแท็บเล็ตตอนนี้เนี่ย Apple iPad มาแรงอย่างมากๆ เจ้า SAMSUNG Galaxy Tab เอส เจ็ด Series สู้เขาได้ไหม ผมต้องบอกแบบนี้ครับ สิ่งสำคัญในส่วนของทั้งคู่เนี่ยคือแพลตฟอร์ม ทั้งคู่มีแอปพลิเคชันที่เหมือนกันและต่างกันก็มี ดูสิครับว่าแอปพลิเคชันที่คุณใช้เนี่ยมีบนตัวของ Tab Series หรือเปล่า ถ้ามีก็เลือกเป็นตัวนั้นที่คุณต้องการใช้ไปต่างๆ นานานะครับ การบันทึกวิดีโอกล้องหลังสูงสุดที่ระดับ โฟร์ เค ครับ มีโหมดกลางคืนให้ใช้งาน แต่สำหรับมุมมองผมแล้วเนี่ยผมมองว่าแท็บเล็ตก็คือแท็บเล็ตอ่ะมันไม่น่าถ่ายรูปสู้กับสมาร์ทโฟนได้อยู่ดี ทั้งหมดนี้นะครับคือการรีวิวนะครับตัวของ SAMSUNG Galaxy Tab เอส เจ็ด เฉยๆ ไม่ Plus นะครับเขาเปิดมา สอง รุ่นนะครับ ก็เรียกว่าถ้าเกิดว่าเป็นรุ่น แอล ที อี เนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองฮะ แล้วก็ถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับ Wi-Fi เฉยๆเนี่ยก็อยู่ที่ สองหมื่น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ถามว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย มันน่าใช้ไหม ต้องบอกแบบนี้ ถ้าคุณใช้แบบเปลือยๆแบบเนี้ย ผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นรอยได้ง่ายนะครับ ด้วยตัวกล้องที่นูนออกมา แม้ตัวเครื่องจะบางจริง แต่ความร้อนเนี่ย เมื่อใช้ยาวๆก็เกิดการสะสม แล้วก็รู้สึกว่าจับถือไม่ค่อยสบายนะนะครับจำเป็นต้องซื้อพวกเคสมาใส่เพิ่ม หรือว่าใช้งานเป็นตัวของ Book Cover นะครับ มาใส่เพิ่มมีคีย์บอร์ดให้ใช้งาน ตรงนั้นเนี่ยสะดวกดี เหมาะกับคนที่เอามาทำงานจริงๆ จังๆนะครับ และตัวของ Book Cover ตัวนี้เนี่ย มันสามารถที่จะมีองศาลาดเอียงนะครับได้เยอะ โดยที่คุณสามารถที่จะถอด S Pen นะครับมาเขียนได้เลย ไม่ต้องดึงเข้าดึงออก อันนี้คือข้อดีของตัวของ SAMSUNG Galaxy Tab S เจ็ด นะครับ ใครสนใจนะครับจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมการสั่งซื้อนะครับที่ลิงก์ใต้คลิปนี้หรือ SAMSUNG Brand Shop ทั่วประเทศก็ได้ฮะ วันนี้ลาไปก่อนครับกับตัวนี้ SAMSUNG Galaxy Tab S เจ็ด ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดี กล้องที่ให้มานะครับ กล้องหลังเนี่ยสองตัวนะครับ เป็น Ultra Wide Angle ขนาด ห้า ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็กล้องหลักนะครับ wide ปกติขนาด สิบสาม ล้านพิกเซลครับ ส่วนกล้องหน้าเป็นกล้องเดี่ยวนะครับที่ให้มาที่ แปด ล้านพิกเซล แน่นอนแหละว่าเป็นแท็บเล็ตนะครับ เราคงไม่ได้ไปคาดหวังกับการใช้งานตรงนี้มาก แม้ SAMSUNG จะบอกว่าเขามี Single Take นะครับ เหมือนกับตัวของ S Series เลยนะครับ แล้วก็ในกล้องหน้าเนี่ยก็ใช้ได้นะ เนี่ย เห็นไหม